สาวตามหาหนุ่มต่างชาติพฤติกรรมแย่ๆที่สาดน้ำใส่หน้าอก แล้วก็หน้าของผู้หญิงก่อนจะยิ้มสะใจถุยน้ำลายและปาน้ำแข็งใส่อีกครับท่านผู้ชมครับก็เรียกได้ว่าเป็นดราม่าช่วงสงกรานต์เนาะหลังจากที่หนุ่มต่างชาติคนหนึ่งครับที่เป็นชาวเอเชียใส่เสื้อสีขาวพร้อมหมวกแก๊ปอันหนึงยืนถือแก้วน้ำอยู่ข้างถังในงานสงกรานต์ซึ่งสิ่งที่เขาทำเนี่ยครับคือมันไม่ใช่แค่การเล่นครับแต่มันคือการลวนลามไปมากกว่านั้นเองซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าการลวนลามหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่นี่เป็นสิ่งที่ชาวเน็ตเขาพูดกันมาครับโดยเขาเนี่ยครับไอ้ชายคนดังกล่าวเนี่ยครับตั้งใจตักน้ำแล้วก็สาดใส่หน้าแล้วก็หน้าอกของผู้หญิงที่เดินไปเดินมาก่อนจะยิ้มสะใจแถมยังมีการถุยน้ำลายใส่ถังน้ำแล้วก็ปาน้ำแข็งใส่หน้าคนอีกซึ่งผมเองก็ไม่ได้เห็นในคลิปชัดเจนนะแต่ก็นะอันนี้คือสิ่งที่คนในคนต้นคลิปนะครับได้โพสต์ออกมาโดยผู้หญิงหลายๆคนนะครับที่โดนเนี่ยบางคนก็แบบถึงกับเอ้ยแบบเอาเพราะเราเอาอะไรเงี้ยเพราะว่าคือพี่แกสาดในจุดที่แบบไม่ควรจะสาดอะไรเงี้ยแล้วก็มันรุนแรงไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ซึ่งก็มีหลายๆคนครับที่เลือกที่จะอดทนอดกลั้นแล้วก็ไม่ทำอะไรแล้วก็แจ้งพี่กาดไปแต่กาดครับก็เหมือนจะไม่ทำอะไรเลยประมาณนั้นซึ่งเจ้าของโพสต์นะครับก็ได้เขียนในโพสต์วิดีโอดังกล่าวไว้ว่าตามหาไอ้นี่ที่แม่งสาดน้ำใส่หน้ากับนมผู้หญิงแล้วทำท่าสะใจด้วยถุยน้ำลายใส่ปาน้ำแข็งใส่หน้าแจ้งกาดไม่ทำอะไรเลยจนน้ำหมดถังแม่งถุยน้ำลายใส่ถังแล้วเดินออกจากงานไปเลยมันไลฟ์ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงตีหนึ่งล่าแม่งทีอุมากนี่ก็เป็นสิ่งที่เธอโพสต์มานะครับเป็นแคปชั่นที่เขียนไว้เอาไว้ตรงนั้นแหละโดยคอมเมนต์เนี่ยครับก็คือเดือดจัดเลยครับบอกต่างพูดกันไปเสียงเดียวกันเลยว่ามันอุบาทมากไม่มีมารยาทและคนแบบนี้เนี่ยคือไม่ควรจะอยู่ในไทยต่อช่วยกันแชร์ช่วยกันตามก็อยากให้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติในสงกรานต์เมืองไทยอีกต่อไปเลยนี่ก็เป็นสิ่งที่คนคอมเมนต์กันมานะครับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับคือจะทำยังไงถ้าเจอกับคนแบบนี้ในวันสงกรานต์ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันครับ
และคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัด สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ